นะและโอ้ยโบนัสมาโอ้ยเดิมพันที่50ด้วยนะครับผมนะ โอ้โห4แล้วยังไงเฮ้ยสวยเฮ้ย มาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะโอ้ที่เหลือคือรักแท้นะคุณผู้ชมนะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้พบกับบังอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะมาใน EP ที่111นะ111เลขสวยจะจัดเลยคุณผู้ชมนะ <laughs> มาเริ่มกันที่ เท่าไหร่วะอู้799 800ไปอะ800ไปอะ บาทหนึ่งก็ทอนกันให้หน่อยเด้อ <laughs> โอเคอ่ะคุณผู้ชมมา เริ่มกันเลยนะครับ bet ที่25นะครับผมนะ rate 1นะลุ้นโบนัสมากูแบบ ไม่มาคุณผู้ชมนะ เอาละยาวๆกันไปเลยตอนนี้ยาวๆกันไปเลยคุณผู้ชมนะมาแล้ว นิ่งกริบนิ่งกริบ rate 1นะครับไม่ได้ปรับนะเพียวๆไปเลย25ไหลยาวๆไปเลยนะครับผมนะโบนัสลุ้นโบนัสไม่มาคุณผู้ชมนะ ต้องอย่างนี้ ต้องได้รุ้นแบบเสียวๆหน่อยคุณผู้ชมนะ เอาละ โอ้โหมาว่ะ50นะ ยาวๆไปเลยคุณผู้ชม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคุณผู้ชมนะเฮ้ยโอ้ยเคว่ะเคบวกวายว่ะโอ้ย1,200ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหทีเด็ดจัดจ้าทีเด็ดจัดจ้า สาธุสาธุเคสาธุเคพิมพ์มาสาธุเคคุณผู้ชม <laughs> เอาละ1,200นะคุณผู้ชมนะไปกันต่อเลยครับผมนะ โอ้โหกำไรแล้วที่เหลือคือรักแท้นะคุณผู้ชมนะตามคอนเซปต์นะจ๊ะที่เหลือคือรักแท้นะครับผมนะ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน้าโคตรสวยเลยแต่มัน ตัวเชื่อมมันไม่มาคุณผู้ชมนะ โอ้โหได้มา1,700แล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วโอ้โหแล้วลุ้นต่อไปนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเคโอเคเอาละ1,654นะครับผมนะ ยาวๆไป1,629นะ1,604อ้าวยังไงยังไง ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้กำไรละ ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบนะดูไปเพลินๆนะผมนะ คลิปนี้เรารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะ โอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมเข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ Subscribe ด้วยนะข้างๆนิดเดียวเองปุ่มข้างๆเอื้อมมือไปกดให้หน่อยเร็วๆ <laughs> โอ้กดกระดิ่งนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะกดแล้วกดกระดิ่งเลยนะเวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะคุณผู้ชมนะแจ้งเตือนประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผมนะทุกวัน 5 โมงเย็นนะครับนะและโอ้ยโบนัสมาโอ้ยเดิมพันที่50ด้วยนะครับผมนะ โอ้โหเด็ดไม่เด็ดก็ดูกันตรงนี้แหละคุณผู้ชมนะ เอาละเอาละเอาละยังไงครับยังไงครับโอ้3 เท่านะคุณผู้ชมนะ3 เท่ากี่ครั้งมาลุ้นกันนะ14 ครั้งนะครับคุณผู้ชม โอ้โหอยากขอให้ปรับให้มันช้ากว่านี้ได้ไหมมันมองเท่าไม่เห็นนะ <laughs> ปรับเร็วโพด4ไปอันนี้4 4แล้วยังไงเฮ้ยสวยเฮ้ย มาว่ะเฮ้ยมาว่ะโอ้ที่เหลือคือรักแท้นะคุณผู้ชมนะรักแท้รักคืออะไรนะ รักคืออะไรรักคือโบนัสนี่เองนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอ้โห โคตรเด็ดเลยคุณผู้ชมโอ้ย2,900เหลือจะเชื่อครั้งที่8มาครั้งที่9คุณผู้ชม ครั้งที่10แล้วฮึบมายังไงขอได้ปะขอเพิ่มได้ปะโอ้โหไม่มาว่ะ11แล้วนะครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่มาว่ะ12แล้วก็ไม่มาเหมือนเดิมนะ13ว่ายังไงครับและครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ14มานิดนิดหน่อยหน่อย แก้กระใส เฮ้ยขึ้น 3,000 อยู่นะคุณผู้ชมนะโอเค 3,010 นะคุณผู้ชมนะยอดชนะโบนัสนะโอ้โห งบ700 800แล้วกันนะมัน799นะทอนให้หน่อยสักบาทหนึ่ง <laughs> ทอนให้หน่อยสักบาทหนึ่งจะเป็นอะไรไป 4,219นะคุณผู้ชมนะเหลือจะเชื่อนะคนนี้ โอ้โหโอเคโอเคงั้นคลิปนี้ก็พอประมาณเท่านี้แหละคุณผู้ชมนะโอเคโอเคคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะโอเคโอเคของบอะไรใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับ